โอ้ ไม่อลังการเลย
สวัสดีค่ะ มื้อนี้สาวรัตน์พาพี่น้องมาลุยหาขุดปูคือเก่าค่ะพี่น้องนี่
มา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 
พุ่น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 โอ้ พุ่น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  <laughs> ผู้แรกแหกหมาละอิดแล้วฟ้อนใส่เลยพี่น้อง มันแดดแห้งมันอันกว่าสิหาพ่อพุ่น ไปก็แม่ถาพุ่นนะ <laughs> คุบฮอดกิเลส
เออเนี่ย
โอ้ได้กิเลสแล้ว สวัสดีค่ะคุณยาย สวัสดีค่ะเย้
สวัสดีครับ
นะ
กำลังครบกิเลสเลยพี่น้องนี่ได้หอดกิเลส
ได้กิเลสน้ำ ไปไปไปมันมาลุยน้ำกันค่ะพี่น้อง มาค่ะผู้แรกแหกหมันมาเข้า แม่เฒ่ากับลูกเขยเพิ่น เขยเพิ่นหาไว้ให้ แม่เฒ่าเพิ่นนะ
เจอแล้วค่ะ
เจอแล้วค่ะคุณยายว่าพี่น้อง
นั่น
ใส่ใส่ใส่โอ้ ตัวงามงามเลยขอจับได้เด้อ จะหนีบข่อยเด้อ เนี่ยตัวเมียนั่นเห็นบ่มันหนีบพอเพราะว่ามันเงียบไปข้างล่างแกเสีย
เอา
มันสิจับให้เบิ่งบ่
วิธีจับจับแบบนี้
จะจับแบบนี้ตัวน่ะ
นี่จังซี่
อ๋อต้องหนีบขามันเข้าหากันด้วยเหรอ
มันจะบ่หนีบเฮา
อ๋อเอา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 โอ้จับพิสูจน์จนพ่อมันเงียบเอามาลุ้นกันค่ะพี่น้อง
ถึงแล้วค่ะ
เอาถึงแล้ว ถึงแล้วคุณนะพี่น้อง โอ้น่าน้ำแก้บนึงเอาจับเอง โอ้เอาเอาเอา ตัวมันใหญ่แห้ง เอาตกผงแล้วนะ ตกผงแล้วตกผงแล้ว
เอ้าผงยัง
ตกผงแล้วขึ้นไปตัว
ฮะ
เอ้ยกระโปรงแล้วเด้
ผงยังไหม
คือว่าไม่หยัง มันจะหักหน่อย แต่ว่านั่งก็ลงไปต่อประมาณบ่ฮู้เมื่อกี้นี่
อ้าวตัวนั่นน่ะ
แล่นมาแล้วแล่นมาแล้ว โอ้ป้อมสูป้อมสู นั่น
ตัวผู้
พ่อหยังเนาะพี่น้องพ่อหยังเนาะเอา คุบกิเลสคุบกิเลสด้วยนะ กิเลสคุบกิเลสเอา
เอ๊ะ
ว้าวเอาได้หยังก็เอาเด้อพี่น้องพุ่นน่ะได้ยินแล้ว
หัวแซ่บเลยยังครับ
เอาบัดพี่น้องพี่ แม่เฒ่ากับลูกเขยเป็นขุดแข่งกันมันผู้ใดสิเอ็นฮอดก่อน <laughs> จับเอาจับเอาลูกเขยเพิ่นก็ได้ โอ้ยนั่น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 
พลาดครับ
อีหยัง
กิริต
กิริด ว้าวพุ่นน่ะคุบกิริดไปน้ำพุ่นทางอยู่ข้างหลังพุ่นว่า ทั้งพุ่นคือฮือเนาะฮือหยังนั่น
ก็บอกว่าสับ
ลูกเขยชนะ
ลูกเขยชนะเลยตัวใหญ่
โอ้เบิ่งพี่น้อง
ว้าว
ตกใจเลย
แม่เฒ่าโลดได้ที่หลังค่ะพี่น้อง
เอา
ตัวผู้เอาถังมาพ่อ ไปจับต่อเดี๋ยวมันสิหนีบมือ
เช็ดแล้วเจ๊
เก็ดแล้ว หนีบ อ้าว
มา
พอแล้วบ่
มาไว้มาไว้พี่น้อง
พอแล้วพอแล้วพอแล้วโอ้ อะ ตัวเมียตัวงามๆเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวก่อนออกก่อนติดแถวบนนี้
หยุดแล้วก็กิริดเดี๋ยวคุกกิริดพอพี่น้อง กิริดไปน้ำ ได้หยังก็เอาเข้ามา เลือกเอาโอ้ยปูหลายอยู่พี่น้องแต่ว่าหางอันปูน้อยหลาย ต้องหาเลือกเอาขุดเอาแต่หูใหญ่ๆ
เทียบหนาเลย
โอ้พี่น้องพี่ มาอันได้หอดหอยง่ายโอ้ยหอยง่ายน้ำ น้ำบักใหญ่เลย มาไหม มันยอมขึ้นได้ มันโตเลยพี่น้อง มันก็ยอมขึ้น ขึ้นมาทำไมอ่ะ นั่นโอ้ ตัวเมียแน่ๆเลยพี่น้องตัวใหญ่อยู่ตัวนี้ เปิดหูบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง ได้ล่ะ แต่ว่า เห็นตัวหูใหญ่ๆเสีย ไม้ขึ้นไม้ ขึ้นไปทางพุ่น
บ่มี
โอ้เสียซ้ำ
โอ้
มันตัวโค้งแล้วบ่นะ โอ้ยเรียบร้อยแล้วบักหอย แล้วนี่หลีเนี่ยนะโอ้ยจุ๊บป่าจุ๊บป่าจุ๊บป่า โอ้ลูกใหญ่หนึ่ง โอ้แต่เสียดายเถอะ คุณน่ะ ว้านมแบบนี้นะคุณยายนะแจะขึ้นเลย เนาะ โอ้คุณน่ะไปถือด่าคุณพอดีเลย โอ้ยง่ายพี่น้อง
จุดหนึ่งแล้วสอง
นั่นโอ้โผงบักง่ายหนึ่ง คุณ นั่นน่ะ คุณเห็นตัวแล้วเห็นตัวแล้ว
พุ่นน่ะก็มาเบรกก่อนเด้อ
ใช่ละใช่ละ พี่ขึ้นมาพี่แล้ว ว้ายเกือบหนีบข่อย นั่น
ตัวเมีย
อ้าหนีบ ว้า ตึกหนีบอีกแล้ว ถ้าตัวสีเรามันหลุดนะ
ก็ท่านชนะจะสิหรอ
ว้า สู้กันบ่พูด
ของอัน
หากไม้ ไม้มันบอกหอย หากไม้ กับขี้หิน
โอ้
บ่ได้แล้วพี่น้อง <laughs> ขุดบ่ถึงหูหน่อยหูเสีย
สีเปิดเลยลูกบอกหอยอะไร
นุ่นบอกหอยน้ำค่ะพี่น้องนี่ห้างบ่ได้บอกหอยง่ายหลายอันน้อยอยู่ อยู่ในนี้ พอหูบ่พอ
อันนี้
มาเลย นี่เราพอหู
หาบอกหอย หาบอกหอยนะพี่น้อง หอยมีแต่หน่วยใหญ่บอกหอย
น่ะตกโผงเห็นบ่ ปลูกร่มบักลึกเลย แต่ดินขุดง่ายระวังถูกตัวมัน แม่จุกจุกจุกอีปูแลนงงงงขึ้นมา
มันขาว
อะไรเอ่ยเอ้ยยังไงหากไหม
อ๋อเนาะ นี่ไง
หากไหมนะ
หินเป็นหิน
หินเหรอ พอโตแล้วพี่น้องพอโตแล้ว
จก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  โอ้กำลังงามเลยครับ
ว้ ตัวเมีย
ตัวเมียบ่
งามเลยพี่น้องแม่นตัวเมียเห็นไหม
ขาวๆนะ
แล้วพอแล้วพี่น้อง อีเลือกพอแล้วพี่น้องโอ้อีปูแล้วไปเบิ่งน้ำเล่าค่ะ
ไป
ตกโป่งบุ
เออ เสียงหูบอลไปเหรอ
กดปิดหนาหูไหมล่ะขี้ดินมันไหลลงน่ะตกโป่งแล้วมั้งน่ะ
อ๋อ
ตกแล้วนะ ว้าว
เดี๋ยว เอาบนเดียวก่อน นี่คือหู
นั่นนั่นเจอตัวแล้ว
ไปละ
เวียนดีๆๆโอ้ตัวเมียอีกแล้วพี่น้องเอ้ยหนีบ
เออ
นั่นตัวเมีย เก็บผักแก่นขมพี่น้องหาแก่หมดแล้ว แก่หมดแล้วเป็นกล้วยหนูบ่พ่อ กล้วยหนูกล้วยปู
ปู
กล้วยปูป่ะ เจอแล้วเจอหูหรือไป มันสิอยู่ไกลๆแน่ฮะนั่งเถีย
อ๋อมันก็อยู่ไกลนะ
ไปของพี่น้องอายุแล้วพอหูแล้ว รูใหญ่บ้างเลยแล้วว่ะ
นั่นตกพวงอยู่เออหูปูหูคือแปลกๆอะ
นั่นแหละมันตกอยู่แล้วไปทั้งคุณละ
เออ
โอ้โหมันง่ายนึงพ่อเดี๋ยว โอ้เนี่ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เออเอา จานโดนตัวมันเอาเสียมหน่อยดีกว่า
มาค่ะมาค่ะ มามา มามา อ๋อขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วพี่น้อง ปุ๊บ อ๋อ มันหนีบคอยเด้อ ตัวผู้ค่ะพี่น้อง ตัวผู้ อ๋อผู้ใหญ่ๆเลยพี่น้อง รูใหญ่ๆค่ะพี่น้องมาหลุดนู่นนู่นนู่นโอ้สองหูเลย เออลูกดอก
แบบบ่เลย
โอ้มันนอนนอนไปหูนอน
นั่นแหละ มันนอนแบบนอนไปกับง่วงแล้วก็พลุบทีเดียว
ดีเนาะ เออเจ้าของบัว
ขึ้นหูเลย
พูดน่ะ
น่ะ
โอ้เจอแล้วหยุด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 
เอาเคี้ยวพอเคี้ยวเอาเคี้ยว
ก็ย่านไปโดนตัว ขึ้นมา เสียมหน่อยแซ่เอาพี่น้อง มาทำไมอ่ะ บ่ยอมขึ้น ต้องได้จับเสียแล้ว จับกะย่านแต่โดนหนีบมือพี่น้องเบิ่งนะ <laughs> แหว่งเข้ามาหาดีดี ตัวเมียสวยๆค่ะน่ะ
เจอบ่
เจอแล้ว
โอ้ตัวใหญ่ครับพี่น้องเอ้ย ตัวใหญ่คักเลย ว้าย
สิหนีบมือข่อย มาทำไม
ให้เอามาให้พี่น้องเบิ่งเบิ่ง
งานเล่นขึ้นมาแล้วเล่นขึ้นมาแล้ว ไปละไปละ
ให้เอามาให้พี่น้องเบิ่งก่อนตัวใหญ่บ่โอ้
ว้าวตัวเมียค่ะพี่น้อง
ตัวเมียครับ แต่ว่าคนม้วน
เออ
มันคนม้วนเหมือนกันคนม้วนม้วนเออ
ขี้ดินมัน บ่เหนียวบ่แกนนะ
เบิ่งพี่น้องเบิ่ง
นั่นตกฟงแล้วแม่นบ่
เออตกฟงแล้ว มันคนม้วนไหม เป็นไงบ่
ตัวใหญ่ๆค่ะพี่น้อง
เอาให้พี่น้องเบิ่งในเบิ่ง
หยิบคอยเด้อ หันติดลิ้นมาอ่ะ
ไปเบิ่ง
นี่พี่น้องตัวเมีย
โอ้ ตัวใหญ่มากครับ โอ้ย
นี่หยังอ่ะ
ถึงไว้อะ
เจาะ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 พอแล้วพี่น้อง
พ่อเหรอ โอ้แดงงามเลยดิ
ไหนดูสิ
เออ
โอ้พี่น้องตัวเมียงามๆเลยค่ะ
ตัวเมียวะ
ตัวเมีย เที่ยวหาบอกหอยน้ำ
คนง่ายเลยฮะ คนง่ายเป็นจากคนอยู่ คนละมิดมิดเลยดิ โอ้ ตัวนี้อลังการเลย
พอแล้วพอแล้วพี่น้องไอ้แล้วพอแล้ว มันตกโป่งแล้วนะ
อ๋อ
ปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อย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 
เก็บเลย
โน่นโน่นโอ้เอาคืออะไรอ่ะ
โอ้ ใจดีใจดีไปแล้ว
อ๋อจับกินดีน้ำจับกินดีน้ำโอ้พ่อจับจับ
อุ้ยอีนี่คือหลายตัวแท้ มา
เลยกินดีน้ำพี่น้อง
เดี๋ยว กัน
กินดีลงมาแล้วโอ้ตัวใหญ่เนาะ
พอขึ้นเหลียวไปทางพี่
มันหูขึ้นไปหานดิ
โอ้ยหลายตัวอยู่
โอ้สองตัว อ่ะอีปูข่อยดิ
ผู้ข่อยไปทางไหน เอา
เอา
เอาอีหลีก็เอา
หอดโป่งแล้วว่าได้อีปูพี่น้องได้กินดีสองตัวแม่นปะหาเบิ่ง
เออ
เอา
ต้องใช้กระปูให้เศร้าทีครับ
อีปูออกไปแล้ว
เอออีปูออกมา
พี่น้องว่าหูบ่ใหญ่เนาะ รูใหญ่ๆแล้วก็ จุกจุกจุกสามารถตกโป่ง
นั่น
นั่น
ตกโป่งแล้ว
โอ้ตกโป่งแล้วตกโป่งแล้ว
ให้รุ่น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 
นั่นโอ้ตัวใหญ่เลยเห็นแล้ว
เดี๋ยว อ้าว
อ้าวบ่านี่จับผมมาเลย
จิ้งหรีดเศร้าครับตัวนี้คออยู่เอง
ตัวเมียงามๆพี่น้อง
คออยู่เอง
ไปค่ะพี่น้องเดี๋ยวไปหาคุณยายเขาโฮมแล้วค่ะพี่น้อง มื้อนี้แดดแห้ง
เดี๋ยวพอแห้งคน
วันนี้แดดแรงมาก มาเบิ่งผลงานเฮาค่ะพี่น้อง ตัดเขาโฮมแล้ว มาเบิ่งผลงานของเฮาค่ะพี่น้อง ป้าได้หลายอยู่ตัวนี้พี่น้องได้หอดกิหลีดน้ำ ถือว่าได้หลายอยู่ค่ะแดดฮ้อนแต่ว่าก็หาหู้ยากแน่จักหน่อยหู้ปูหลายแต่ว่าหางันมีแต่หู้น้อยๆค่ะ
หูน้อย
ไปค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี่คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะมื้อนี้แดดฮ้อนแห้ง สิพาคุณยายเมียบ้านเดี๋ยวสิเป็นลมซะก่อน <laughs> สวัสดีค่ะคุณยายไอ้
ครับ
มื้อนี้เรามากับลูกเขยเราเด้อ มีตัวช่วย ไปเมียบ้านกัน โอ้เบิ่งแดดนะพี่น้องคุณนะ
เก็บหอยมาเลย